สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้เรามาเจอเคสนะคะ อันนี้คือสิวอุดตันนะคะ หัวเปิดหัวดำ แล้วก็สิวฝัง พร้อมกับรอยแกะนะคะ รอยดำจากสิวนะคะ เรามาทำการกดสิวให้ดูแล้วนะ ตามกันนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูก พี่วีเอาใกล้ๆอีกนิดนึง เออ นั่นแหละ มีไอ้นั่นน่ะ อืมจะได้เห็นเล็กๆอ๋อ
ใกล้มากแล้วมันไม่โฟกัสค่ะ
ไม่โฟกัสได้ค่ะงั้นขยับได้ตามที่พี่วิ
ใช่
เอาที่พี่วิได้เลยลูก อ่า อยากให้เห็นเม็ดๆนะคะ อ่า อยากให้เห็นเม็ดๆ ทำไมถึงอยากให้เห็นเม็ดๆ เพราะมันคือเทคนิคการกดสิวของพี่กุ้งกดสิวค่ะ นะคะ เทคนิคการกดสิวของพี่กุ้งกดสิวก็คือการกดสิวนะคะ ออกสุดในเม็ดที่เราทำการกดนะคะ เหมือนกับถอนรากถอนโคนของสิวนะคะ ลูกค้ามากดแล้วก็จะได้หายจากการเป็นสิว แต่ถ้าถามว่ามากดครั้งนี้นะคะ ครั้งเดียวหายเลยไหม ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ อย่างน้อยๆต่อเนื่องนิดนึงนะคะ กดจนกว่าสิวเก่าจะหมดนะคะ แล้วก็ดูแลผิวต่อเนื่อง ควบคุมผิวไม่ให้สิวใหม่ขึ้นอีกนะคะ ก็จะหายจากการเป็นสิวค่ะ ด้วยเทคนิคพี่กุ้งกดสิวนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูก อืม พวกนี้เขาจะซ้อนในขนนะ แล้วก็ถ้าเป็นผิวแห้งๆมาอย่างเงี้ยค่ะลูก จะกดยากหน่อย ทนนะลูกนะ ก็ถ้าพี่มองไม่ทันอันไหนเลือดมากๆพี่วีก็หันออกก่อนได้นะลูก แล้วเดี๋ยวพี่กุ้งเช็ดให้ก่อน ไหวไหมลูก เก่งมาก
แบบนี้สิวเก่าเนาะ
แห้งใช่ สิวเก่าค่ะ เนี่ย พวกนี้จะสิวเก่าไม่ใช่สิวใหม่นะคะ หัวจะแข็งเนี่ยค่ะ ลูบไปปุ๊บ หัวจะแข็ง เนื้อจะหนืดนะคะ
แต่ไม่เก่าเท่าเคสเมื่อวานใช่ไหมพี่กุ้ง
อืม ใช่ เคสเมื่อวานถ้าเป็นฝังนานๆจะเปิดจะเก่ากว่านะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือสะสมสักประมาณหกเดือน หกเดือนถึงหนึ่งปี สองปี แต่ก็การ การที่หัวสิวจะใหญ่จะเล็กอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่รูขุมขน มันไม่ได้อยู่ที่ว่าประเภทของสิวนะคะ เพราะอุดตันคือเวลาที่คือจำนวนหัวของเขาอะค่ะ จะใหญ่จะเล็กอยู่ที่รูขุมขน ว่ารูขุมขนของเรากว้างมากแค่ไหนนะคะ รูขุมขนเราเล็กแค่ไหน กว้างแค่ไหน เม็ดใหญ่แค่ไหนก็คืออยู่ตามรูขุมขนนะคะนะ แล้วก็ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ <laughs> สิ่งที่สำคัญนะคะ ที่พี่กุ้งกดสิวลืมไม่ได้ก็คือหลังจากการกดสิวนะคะ คือเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชค่ะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวตัวนี้ละลายหัวสิวค่ะ ละลายหัวสิวช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวลดการแดงของผิวนะคะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ มาร์กฟื้นฟูผิวสร้างผิวให้แข็งแรงนะคะ พอกหลังจากการกดสิวนะคะ พี่กุ้งแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ยิ่งพอกนะคะ ยิ่งลดการอักเสบลดการระบมลดการแดงของผิวนะคะ และที่สำคัญควบคุมผิวของเราไม่ให้เกิดสิวซ้ำอีกค่ะ